เราเริ่มปั่นจากศาลเจ้าเทพเจ้า5พระองค์ เข้ามาถ่ายรูปในช่วงที่ยังมีแสง เพื่อเปรียบเทียบกับช่วงตอนกลางคืนก่อนที่จะปั่นไปบางปู ระหว่างนี้เราก็ถ่ายรูปรอสมาชิกมาสมทบอีก2ท่าน เมื่อมาครบแล้วเราก็ออกเดินทางเลย มาถึงยังไม่ทันไรต้องยกซะแล้ว อันนี้มุดไปทางวัดอโศการามนะคะ ทางเดิม ซึ่งยังสามารถมุดเข้าไปได้อยู่ ออกมาเจอทะเลแล้วก็ปั่นเลียบริมทะเลไปยาวๆเลย เรื่องยกจักรยานนี่ทำใจนะ ทริปนี้มีขึ้นขึ้นลงลงตลอดทาง หลังจากที่เราแวะดื่มน้ำกันแล้วก็เข้ามาตรงสะพาน ที่ยื่นไปในทะเลใกล้ๆร้าน กาแฟร้านมองทะเลนะคะ พอดีชมรมนกมาคอ เขานัดกันมาเอานกมาฝึกบินที่นี่ เราก็เลยได้เข้าไปชมเพลิดเพลินมากเลย นกสวยๆทั้งนั้นเลย ชมกันสักพักหนึ่งเราก็ไปต่อ เพราะจุดหมายปลายทางวันนี้ของเราคือ จะไปดูนกนางนวล แต่ความจริงชมนกมาคอนี่ก็เพลิดเพลินไม่แพ้กันเลยทีเดียว เสร็จแล้วก็ไปต่อ มาถึงสะพานที่มาให้อาหาร นกนางนวลแล้วนะคะ นกมันฉลาดมาก พวกเราทดลองหลายอย่างเลย ตอนใส่ถุงมือนกมันก็ไม่ยอมมากิน พอถอดถุงมือก็มากิน ใส่หมวกกันน็อกก็ไม่มากิน แต่พอถอดหมวกกันน็อกมันก็มากิน เอาอาหารเสียบไว้ตรงหลอด มันก็ไม่เข้ามากิน มันระวังตัวพอสมควรเลย เนี่ยใส่ถุงมือแบบนี้มันไม่เข้ามาเลย
แน่เลยอ่ะทีนี้ต้องได้แน่เลยมาเลยนี่ไง
เนี่ยเสียบบนหลอดแบบเนี้ยยื่นอยู่นานเลยมันไม่มากิน แบใส่
มันงงไงมันเข้ามาแล้วมันงง
เอาเศษวางไว้บนมือมันก็ยังไม่กิน ให้อาหารกันพอสนุกสนาน ได้เวลาแล้วเราก็ไปต่อ กลับไปที่ศาลเจ้าเทพเจ้า5พระองค์เพื่อไปดูไฟกัน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากๆเลย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย ออกจากบางปูเราปั่นย้อนขึ้นไปเพื่อไปทานอาหารเย็นก่อนที่ร้านครัวคุณเลิศ
ระวังรถด้วยบุ้ง
แล้วค่อยปั่นกลับมาดูไฟอีกรอบหนึ่ง อันนี้ออกจากร้านอาหาร เขาประดับไฟสวยงามบนสะพานด้วยนะคะ
โอ้ตุนสบาย ไปเลยไปเลยไปเลย
มาถึงศาลเจ้าแล้ว ประดับไฟสวยงามตั้งแต่ทางเข้าเลย มาถึงเราก็ไปเดินดูรอบๆก่อน ว่ามีประดับไฟอะไรตรงไหนบ้าง โคมไฟประดับนี้เหมือนวัดที่ไต้หวันเลย ติดเยอะมากๆ ตอนกลางคืนมันจะแดงไปหมด อันนี้มีการแสดงของเทพเจ้านาจาด้วยนะคะ เอาใจเด็กๆ ไหนๆก็มาถึงแล้วไหว้ขอพรซะหน่อย จะได้เฮงๆ ข้างในก็เข้าไปไหว้ได้นะคะ มีคนมาแก้ชงเยอะแยะเลย
เราต้องมาชุดจีนนะคะ ไม่ใช่ชุดจักรยาน
ถ้าใส่ชุดจีนมาถ่ายรูปมันจะเข้าธีมมากๆเลย อย่าลืมมาชมกันนะคะ งานมีถึง 3 มีนาคมเท่านั้นปีละครั้ง